สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 พามา update เนาะ สวนผักช่วงกักตัวนะคะ ว่าเราได้ปลูกอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็โตขึ้นเท่าไหร่แล้วเนาะ สวนเราก็เป็นสวนเล็กๆค่ะเพื่อนๆ มีเนื้อที่ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ปลูกผักในกระถางบ้างเนาะ ในถุงพลาสติกบ้าง ลงดินบ้าง ที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละค่ะ ก็มีเท่านี้แหละค่ะนะคะ เริ่มจุดแรกเลยเนาะ เราจะพาเพื่อนๆไปดูมะเขือเทศที่กำแพงนู้นค่ะ เราไปเริ่มจุดนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นมะเขือเทศที่เราได้ปลูกในปีนี้ค่ะ ก็มีทั้งแบบพุ่มเนาะอยู่ในกระถางนะคะ ด้านล่าง อันนี้เป็นแบบพุ่มนะคะ แล้วก็แบบเลื้อยนะคะ มันก็จะมีไม้ค้ำนะคะ ต้นจะสูงหน่อยนะคะ มาดูใกล้ๆเลยนะคะ ว่าเขาตอนนี้มีการพัฒนาการไปถึงไหนแล้ว มาดูมะเขือเทศพุ่มก่อนค่ะเพื่อนๆก็มีออกดอกออกผลค่ะ อันนี้มะเขือเทศพุ่มค่ะเพื่อนๆก็ออกดอกออกผลแล้วเนาะ แล้วเรามาดูมะเขือเทศแบบเลื้อยค่ะเพื่อนๆ ต้นจะสูงหน่อยเนาะ ก็มีไม้ไผ่ค้ำนะคะ เขาก็ออกดอกเยอะเลยค่ะตอนนี้นะคะ บางต้นก็มีผลมะเขือเทศเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เริ่มมีลูกมะเขือเทศเล็กๆแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ลูกโตหน่อย เริ่มโตแล้วค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศพลัม อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแบบกลมค่ะเพื่อนๆ ก็เริ่มโตแล้วค่ะ มะเขือเทศเราก็มีสุขภาพดีเนาะ ตอนนี้อากาศอุ่นขึ้นค่ะ การเจริญเติบโตก็เป็นไปไวค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะนี่เป็นมะเขือเทศเรานะคะ เดี๋ยวจะพามาดูมะเขือเทศ อีก 3-4 กระถางด้านนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศพลัมลูกเล็กค่ะเพื่อนๆ การเจริญเติบโตการพัฒนาการไวมากเลยนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยตอนที่เราปลูกเนี่ยก็มีลูกเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสุกเป็นบางส่วนแล้วค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศก็ดกนะคะ ติดลูกเยอะเลยค่ะอันนี้ก็สุกแล้วเนาะมาดูอันนี้ค่ะอันนี้ก็สุกแล้วค่ะ เริ่มสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ การเจริญเติบโตดีมากเลยค่ะ ใกล้ๆมะเขือเทศนี้นะคะเพื่อนๆก็มีต้นผลไม้บลูเบอรี่เนาะ คราวแล้วเนี่ยก็เพิ่งออกดอกแล้วก็มีลูกเล็กๆนะคะตอนนี้ก็ลูกเขาก็โตขึ้นค่ะ ประมาณสัก 3-4 อาทิตย์ก็น่าจะสุกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะบลูเบอรี่ค่ะ ใกล้ๆกับบลูเบอรี่นะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็เป็น ขึ้นช่ายค่ะ อันนี้เป็นขึ้นช่ายที่เราเพาะจากเมล็ดนะคะก็เจริญเติบโตดีมากเลยค่ะ ใกล้ๆขึ้นช่ายนะคะก็มีสวิชาร์ดในกระถางค่ะ นี่เป็นสวิชาร์ดแล้วปลูกในกระถางนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวหันมาตรงนี้หน่อยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นถุงพลาสติกสีดำนะคะเราได้ปลูก มันฝรั่งค่ะ การเจริญเติบโตดีนะคะเพื่อนๆมันฝรั่ง 3-4 ถุงนี่นะคะตอนนี้ เขาเริ่มมี มันฝรั่งแล้วเดี๋ยวพาไปดูค่ะเพื่อนๆเราเพิ่งเปิดดูเมื่อกี้นี้เองนะคะ นี่ค่ะ มันฝรั่งเริ่มโตแล้วค่ะ เนี่ยนะคะมันฝรั่งค่ะเพื่อนๆ ปลูกง่ายในถุงค่ะอันนี้ก็เป็นถุงสีดำค่ะเพื่อนๆ เขาก็โตง่ายค่ะ นะคะ ใกล้ๆกับมันฝรั่งที่ต้นที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะอันนี้เป็นต้นองุ่น องุ่นเขาก็เริ่มมีดอกมีผลค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ ติดผลบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวให้ดูค่ะอันนี้เป็นองุ่นค่ะเพื่อนๆ มาตรงนี้หน่อยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นแตงค่ะ แล้วก็ปลูกในกระถางสีดำใหญ่ๆเลยนะคะอันนี้เป็นกระถางขยะเก่าเนาะถังขยะเก่าแล้วก็ปลูกแตงนะคะ ก็ทำค้างให้เขาเลื้อยขึ้นไปค่ะเพื่อนๆ นี่สำหรับแตงค่ะ แล้วก็มีใกล้ๆกับแตงนี่ก็เป็น แครอท แครอทก็เจริญเติบโตดีค่ะ ใกล้แครอทนี้ก็เป็นแตงเมโร่ค่ะเพื่อนๆก็มันเป็นตระกูลเดียวกับแตงซูกินีเนาะหรือครูเชตนะคะ เขาก็เริ่มมีผลเล็กๆออกมาค่ะเพื่อนๆ เรามาดูด้านหน้าของเรือนกระจกนะคะ ว่าเราปลูกอะไรบ้างค่ะเพื่อนๆ คลิปคราวที่แล้วเนี่ยเราปลูก ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ตอนนี้เราเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนะคะ เราก็ปลูกเคลนะคะ หรือคะน้าใบหยิกนะคะ มีทั้งสีม่วงแล้วก็สีเขียวนะคะ อันนี้เป็นคะน้าใบหยิกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ปลูกลงดินนะคะ ก็มีกวางตุ้งฮ่องเต้เพื่อนๆ เราเก็บไว้สักต้นหรือ2ต้น อันนี้ไว้เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ เหมือนต้นนี้ค่ะ อันนี้เราปลูกไว้นะคะ ก็มีพันธุ์ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ เราก็สามารถเก็บไปได้นะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มแห้งแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเมล็ดเนาะ ก็จะได้มีพันธุ์ไว้ปลูกในปีหน้าค่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆแปลงของผักคะน้าเคลค่ะเพื่อนๆ ก็มีกล้าผักเนาะ กล้าดอกไม้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นกล้าดอกดาวเรืองฝรั่งเศส อันนี้ก็เป็นกล้าของสตรอเบอรี่เราเพาะจากเมล็ดค่ะ ถัดมานี้ก็เป็นกล้าคะน้าเคลใบหยิกสีม่วงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ปลูกดอกไม้นิดหน่อยเนาะ ก็มีดอก อย่างละนิดละหน่อยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ชอบดอกไม้ด้วยค่ะ อันนี้ดอกเจเรเนียมเนาะ แล้วก็ดอก พิทูเนียค่ะเพื่อนๆ กระถางนี้นี่ก็เป็น radish เราเก็บไป 2-3 ครั้งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เก็บอีกครั้งก็น่าจะหมดค่ะเพื่อนๆ radish ก็ปลูกง่ายเนาะ อันนี้เราปลูกแค่ 33 วันค่ะ ก็ได้ทานแล้วค่ะ นี่ค่ะ radish ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยว radish แล้วนะคะ เราก็เตรียมไว้แล้วค่ะเพื่อนๆที่จะปลูกต่อนะคะ อันนี้เป็นกล้ากระเทียมต้นค่ะ ผักเราก็ปลูกคราวที่แล้วเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นผักสลัดค่ะ ก็ยังเก็บได้อยู่นะคะ ก็มีใบให้เราเยอะแยะเลยนะคะ ถัดมานี่ก็เป็น อันนี้เป็นสวิชาร์ดค่ะเพื่อนๆ สวิชาร์ดเราปลูก2ถุงค่ะ ในถุงสีดำเนาะ ถุงนี้ด้วยนะคะ 2ถุง เดินยืนอย่างนี้เห็นชัดกว่านะคะ อันนี้2ถุงนี่เป็นสวิชาร์ดค่ะเพื่อนๆ ในกระถางนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสุกเลยค่ะเพื่อนๆ สตรอเบอรี่ก็ปลูกง่ายนะคะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่ปลูกง่ายนะคะ ก็สิ้นเดือน พฤษภาคมเนี่ยเขาก็เริ่มสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ที่เป็นลูกเล็กๆก็มีนะคะ ก็จะได้เก็บไว้นานๆหน่อยเนาะ ที่เป็นดอกก็มีนะคะ ก็มีหลายรุ่นค่ะเพื่อนๆ ถัดมานี่ก็เป็นพวกดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ ดอก อันนี้ก็เป็นดอก บิโกเนียเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นฤาษีผสมค่ะ ปลูกไว้ดูใบเล่นๆนะคะ สีสันสวยงาม หอมแบ่งค่ะเพื่อนๆ ปลูกได้ดีทั้งในถุงสีดำนะคะ แล้วก็ในกระถางพลาสติก ปลูกดีมากเลยค่ะ แล้วปลูกเคลด้วยนะคะ คะน้าใบหยิกในถุงสีดำค่ะเพื่อนๆ ปลูกอย่างละนิดละหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็น สะระแหน่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสะระแหน่ที่ปีที่แล้วเนี่ยเราทำคลิปนะคะ เราซื้อสะระแหน่มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ แล้วก็เอามาแช่น้ำให้ออกราก หลังจากออกรากเราก็ปลูกลงในดิน นี่ค่ะ เยอะเลยนะคะ ปีนี้เขาก็ ออกเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นบีทรูทค่ะ แล้วก็ผักสลัดค่ะเพื่อนๆ ผักสลัดก็มีเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นผักชีค่ะ ตอนนี้ผักชีเขาโตเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นผักชีค่ะ ที่เราปลูกในกระถางสีขาวนะคะ เขาก็เริ่มออกดอก อันนี้เราจะเก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ ก็ทิ้งให้เขาไว้ออกดอกค่ะ ดอกเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูผักในกระถางต่อค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นบีทรูทค่ะ เราเก็บไปหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ตัดแล้วก็งอกมาใหม่นะคะ ใบบีทรูท อันนี้เราปลูกเพื่อทานใบค่ะเพื่อนๆ ถุงนี้เป็นผักบุ้งเนาะ จะลองปลูกดูว่าปลูกข้างนอกได้ผลหรือเปล่านะคะ ก็เป็นผักบุ้ง ผักสลัด อันนี้ก็เป็นขึ้นช่าย โตเยอะเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นผักสลัดอีกแล้วค่ะ แล้วถัดไปเป็นผักสลัดร็อกเก็ต อันนั้นเป็นมะเขือเปราะไทยไม่แน่ใจว่าจะโตหรือเปล่านะคะ ตรงด้านติดกับเรือนกระจก อันนั้นเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ที่เราได้เพาะจากเมล็ด ตอนนี้ต้นเขาก็โตเลยค่ะ ก็จะลองดูนะคะว่าสตรอเบอรี่ที่ได้เนี่ยจะเป็นแบบไหนรูปร่างยังไงแล้วก็อร่อยไหมนะคะ แล้วก็ทดลองดู คงจะเป็นปีหน้าค่ะที่เขาจะออกดอกออกผลค่ะเพื่อนๆ ปีนี้ก็เลี้ยงลำต้นไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูริมรั้วค่ะ เราก็มีมะเขือเทศนะคะ ที่เราปลูกในกระถางแขวน เขาก็เจริญเติบโตดีค่ะ สองกระถางนะคะ แล้วก็อีกกระถางหนึ่งก็เป็นดอกไม้เนาะ ดอกพิทูเนียนะคะ มะเขือเทศของเราก็เจริญเติบโตดี ออกดอกเยอะเลยนะคะ กระถางนี้ก็ออกดอกเยอะค่ะ รู้สึกจะมีผลมะเขือเทศเล็กๆอยู่ข้างใน นี่ค่ะ อยู่ข้างในนะคะเพื่อนๆนะคะ ตรงริมรั้วนะคะ เราก็ปลูกมะเขือเทศอีกนะคะ อันนี้เป็นปลูกลงในดินค่ะเพื่อนๆ เขาก็เจริญเติบโตดีเนาะ ก็เริ่มออกดอกออกผลเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็มีหลายลูกเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ มะเขือเทศปลูกไม่ยากค่ะ ดูแลง่ายนะคะเพื่อนๆ ใกล้กับมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นต้นแรดดิชค่ะ เราเก็บไว้บางส่วนนะคะ ให้เขาออกดอกเนาะ ก็จะได้เก็บเมล็ดค่ะ อันนี้เป็นดอกของแรดดิชนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใกล้แรดดิชก็เป็นกล้าผักค่ะ เป็นมะเขือเปราะไทยนะคะ คะน้าใบหยิก แล้วก็แตงกวาค่ะ ถัดมาก็เป็นผักชีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ผักชีเรานะคะ เขาก็เริ่มออกดอกเนาะ ก็เริ่มแก่แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เด็ดยอดออกนะคะ อยากให้ต้นเขาอยู่นานๆเนาะ เราจะได้เก็บกินใบบ้างนะคะ แล้วก็เก็บรากนะคะ อันนี้เป็นผักชีของเราค่ะเพื่อนๆ ใกล้กับผักชีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นหอมแขกค่ะ ปลูกทานใบก็ได้นะคะ ปลูกให้เขามีหัวก็ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูใกล้ๆค่ะเพื่อนๆ เขาก็เริ่มจะมีหัวนะคะ เล็กๆค่ะเพื่อนๆ ก็กำลังเจริญเติบโตค่ะ เราจะไปดูผักในเรือนกระจกค่ะเพื่อนๆ ก็มี 2-3 อย่าง มีไม่หลายอย่างค่ะ ก่อนจะเข้าไปเนาะเราก็มีปลูกผักชีในถุงดำค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เริ่มเพาะผักชีใหม่นะคะ แล้วก็มีต้นหอมด้วยค่ะ ต้นหอมก็ปลูกง่ายเนาะ ตัดหัวตัดท้ายนะคะ จิ้มลงในดินมันก็งอกมาง่ายๆค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้าของแตงกวาค่ะ มาดูในเรือนกระจกก็มีผักไม่กี่อย่างค่ะเพื่อนๆมีอยู่ 2-3 อย่างนะคะ ดูตรงนี้ไปเลยเนาะอันนี้ก็เป็นกล้าของกะเพราค่ะ กะเพราค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นกะเพราเหมือนกันนะคะ ปีนี้เนี่ยเราได้ลองเพาะกะเพราโดยตรงนะคะในกระถางเลยนะคะ ดูท่าทางเขาก็มีสุขภาพดีค่ะเพื่อนๆ ถัดมาก็เป็นกล้าพริกค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเพราที่ปลูกนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่าค่ะเพื่อนๆกระเพราค่ะ กระถางนี้ก็กระเพราเหมือนกันนะคะ ปีนี้ลองปลูกมะเขือเปราะไทยค่ะเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าจะได้กินหรือเปล่านะคะ นี่ต้นมะเขือเปราะค่ะ ตรงด้านในนี้ก็เป็นแตงกวาค่ะเพื่อนๆ เขาก็ผลิตแตงกวาให้เราได้ทานทุกอาทิตย์ค่ะ เขาก็ออกดอกออกผลนะคะ มาดูตรงด้านล่างกระถางด้านล่างอันนี้ก็เป็นผักบุ้งค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าจะเจริญเติบโตดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ ปีนี้เนี่ยเราได้ลองเพาะในเรือนกระจกรู้สึกว่าจะให้ผลดีเหมือนกันนะคะ กระถางนี้ก็เป็นกระเพราค่ะเพื่อนๆก็ยังเล็กอยู่เนาะ ขึ้นมาตรงนี้ค่ะเพื่อนๆอยากให้ดูผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งก็รู้สึกว่าจะเจริญเติบโตดีในเรือนกระจกค่ะเพื่อนๆอันนี้เราก็เพาะในเรือนกระจกค่ะ ผักบุ้งก็เพาะง่ายนะคะเพื่อนๆเราแช่น้ำอุ่นไว้1คืนนะคะแล้วก็ห่อผ้าหรือห่อกระดาษทิชชู่ก็ได้รอให้เขางอก พองอกแล้วเราก็มาเพาะในดินเนาะเขาก็จะเจริญเติบโตแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ หันมาทางด้านนี้หน่อยค่ะด้านนี้ก็มีไม่กี่อย่างค่ะเพื่อนๆอยากจะให้ดูอันนี้เป็น กล้ามะกรูดนะคะที่เราได้เพาะจากเมล็ดนะคะ เขาก็รอดจากหน้าหนาวนะคะ เราก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะก็แยกต้นด้วยนะคะแยกต้นเดี่ยวๆเนาะ1กระถางต่อ1ต้นนะคะ ก็อยากให้เขารอดแล้วก็เจริญเติบโตดีค่ะ นี่เป็นมะกรูดนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้าของดอกทานตะวันค่ะ ดอกทานตะวันนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเพราค่ะ ปลูกในกระถางค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทดลองปลูกดูค่ะเพื่อนๆ มันก็ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่เนาะ ปลูกกะเพรานะคะ โหระพานี่จะง่ายกว่านะคะเพื่อนๆ กะเพรานี่ค่อนข้างจะยากหน่อย เพราะว่าอากาศในเรือนกระจกของเราเนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะ กะเพราเขาไม่ค่อยชอบอากาศแบบนั้นเนาะ เขาชอบอากาศที่อยู่ตัวนะคะ ตอนที่เราเพาะบนขอบหน้าต่างในบ้านเนี่ยเขาก็เจริญเติบโตดีนะคะ ก็ลองดูก็แล้วกันว่า ปีนี้จะได้ทานกระเพราหรือเปล่านะ ก็อยากให้เขาโตเยอะๆค่ะ นี่ค่ะ นอกจากกระเพราแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็มีโหระพา ปีนี้เนี่ยเราได้ลองเพาะโดยตรงในกระถางเลยนะคะ ก็ได้ผลดีค่ะเพื่อนๆ ใบก็เขียวนะคะ อันนี้เราก็สามารถเด็ดไปใส่แกงเผ็ดได้ <laughs> นะคะ เริ่มโตแล้วค่ะ เราเด็ดยอดก็ดีนะคะ เขาก็จะได้แตกยอดใหม่ เพิ่มขึ้นมาจะได้แตกกิ่งก้านสาขา เนาะ การอัปเดตสวนผักครั้งนี้ก็คงมีเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ปลูกผักไปเรื่อยๆเนาะ ปลูกดอกไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น ปลูกอะไรเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆในคราวต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆที่ชมคลิปค่ะ